เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ทองคำแปลกนะว่า ตั้งแต่สมัยโบราณกาลที่มนุษย์เรายังไม่ได้ค่อยมีการไปมาหาสู่เท่าไหร่ เครื่องบินก็ไม่มี เรือเดินสมุทรเรือกลไฟก็ยังไม่มีเนี่ยไปไหนต้องใช้เรือพายเอาใช้แรงคนใช้เรือใบบ้างงี้นะแต่ว่าภูมิภาคต่างๆของโลก ล้วนแต่ให้ความสำคัญกับทองคำ ต่างยกย่องว่าเป็นโลหะธาตุที่มีคุณค่าแล้วพบว่าไม่เฉพาะในปัจจุบันของเราอย่างนี้เท่านั้นนะ แม้แต่ในพุทธันดรที่แล้วๆนู่นน่ะ หลายๆกัปที่ผ่านมา ในแต่ละยุคแต่ละสมัยมนุษย์ในยุคนั้นก็ให้การยอมรับทองคำว่าเป็นโลหะธาตุที่มีคุณค่าเช่นเดียวกันถึงคราวจะทำสิ่งใดที่มีคุณค่าสูงๆแสดงออกถึงความเคารพบูชาเนี่ยก็มักจะใช้ทองคำ ทำเช่นว่าสร้างเจดีย์ทองคำสร้างพระพุทธรูปทองคำนี้เป็นต้นถามว่าเป็นเพราะอะไรเอ่ยเหตุหลักๆเนี่ยคิดว่ามีเหตุ2ประการนะประการที่1คือ ทองคำเนี่ยต้องถือว่าเป็นโลหะที่มีคุณสมบัติพิเศษคือมีความคงทนถาวรมากๆเลยจะเป็นทองเหลืองจะเป็นโลหะอย่างอื่นๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความคงทนทั้งนั้น แต่ว่าทองคำเนี่ยเป็นโลหะที่แทบจะไม่ทำปฏิกิริยากับอะไรเลย สิ่งใดทำให้ทองคำแล้วแทบจะบอกว่าจะอยู่ไปชั่วกาลนานก็ว่าได้เวลาช่างทองจะตกแต่งทองคำต้องใช้กรดกัดทองสร้างขึ้นเป็นพิเศษเท่านั้นเนี่ยจึงสามารถตกแต่งรูปทองคำเป็นทองรูปพรรณต่างๆได้และคุณสมบัติถัดมาของทองคำคือว่า สามารถตีแผ่จนเป็นแผ่นบางๆเนี่ยจนแทบจะเรียงตัวเป็นชั้นโมเลกุลเดียวนะ เราคิดดูสิว่าทองบาทหนึ่งเนี่ยราคาตั้ง 20,000 นะใช่ไหมบางช่วงก็ 20,000 กว่าบางช่วงก็ใกล้ๆ 20,000 เนี่ยแล้วทอง1บาทนี่ในแง่ปริมาตรนะ ไม่ถึง1ซีซีนะ เป็นน้ำก็ไม่กี่หยดเท่านั้นเองอ่ะไม่ถึงซีซีแต่ทำไมทองคำเปลวที่เขามาปิดพระพุทธรูปเนี่ย ขายกันแผ่นหนึ่ง3บาท5บาทนั่นหมายถึงว่าทองบาทหนึ่งถ้ามาทำทองคำเปลวจะต้องได้เนี่ยเกือบหมื่นใบถึงจะคุ้มใช่ไหมต้นทุนทองคำอย่างเดียวก็ 20,000 บาทไปแล้ว ยังไม่คิดค่าแรงอีกล่ะ ยังไม่คิดกำไรจากการขายอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นแสดงว่าทองบาทเดียวที่น้ำไม่กี่หยดเนี่ยนะนั่นคือสามารถตีจนกระทั่งว่าทองคำเรียงตัวเหลืออยู่แทบจะไม่กี่โมเลกุลเท่านั้นเองก็ยังเห็นเป็นทองคำเปลวอยู่นะถ้าเป็นอย่างอื่นเราตีแบนๆหน่อยก็จบแล้วนี่ใช่ไหมหนาสักมิลหนึ่งก็บางแล้ว 0.1 มิลตาเปล่ามองแทบไม่เห็นแล้วเนี่ยนี่คือคุณสมบัติพิเศษของทองคำที่โลหะธาตุอย่างอื่นไม่มีแล้วทองคำจะหลอมตัวเนี่ยอุณหภูมิตั้ง 1,000 กว่าองศานะ จุดหลอมเหลวสูงมากแต่ทองคำแท้แล้วก็จะไม่แข็งมากสามารถประดิษฐ์เป็นรูปร่างต่างๆได้แล้วก็เอาโลหะอื่นผสมอีกนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความแข็งของมันมันก็จะโอเคนั่นจะเห็นว่ามีลักษณะพิเศษไหมแต่งรูปได้ตีแผ่จนเหลือบางๆเลยก็ทำได้มีความเหนียวแน่นคงทนมากไม่ทำปฏิกิริยาโลหะใดแต่จุดหลอมเหลวสูงมากๆทั้งหมดเนี่ยเสริมลักษณะทองคำอย่างยิ่งพูดง่ายๆว่าเป็นอะไรที่ทำที่ทองคำแล้วก็จะเปล่งประกายอยู่ชั่วกาลนานก็ว่าได้ นั่นคือลักษณะพิเศษของทองคำทั้งสวยทั้งทนหายากนะแล้วก็ยังประกอบด้วยเอกลักษณ์ของทองคำประการที่2คือปริมาณที่มีในโลกเนี่ยต้องบอกว่าพอดีพอดี คือถ้าเกิดทองคำมีเยอะ ขนาดที่ว่า เยอะเท่ากับเหล็กเนี่ยคุณค่าก็คงไม่ขนาดนี้ใช่ไหมหรือถ้าเกิดน้อยจัดจนกระทั่งว่าทั้งโลกหาแทบไม่ได้เลย มันก็เอามาทำอะไรได้ยากอีกเหมือนกันอย่างโลกของเราขนาดนี้นี่ทองคำที่ขุดพบแล้วรวมกันแล้วทั้งโลกเนี่ยเขาคาดว่ามีประมาณ 50,000 ตันจำนวนต้องถือว่าไม่มากไม่น้อยเกินไป กำลังพอดีพอดีถ้าทองคำมีมากกว่านี้สัก10เท่านะคุณค่าของมันอาจจะลดไปเยอะแต่ถ้าเกิดน้อยกว่านี้10เท่าเนี่ยมันก็น้อยจัดเกินไปจนกระทั่งทำหน้าที่หลายๆอย่างไม่สะดวกเช่นการเป็นทุนสำรอง ระหว่างประเทศน้อยเกินมันก็ไม่ไหวมากเกินก็ไม่ดีที่มีตอนนี้คือมีกำลังดีกำลังดีคราวนี้ มาดูเรื่องราวทองคำที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา มีเรื่องน่ารู้นะพวกเรารู้ไหมเอ่ยว่าทองคำเนี่ยเกิดจากไหนไม่น่าเชื่อนะแหล่งกำเนิดทองคำเนี่ย เกิดจากต้นไม้นะ เอาละสิเอาละสิชักยุ่งแล้วเป็นยังไงเอ่ยเกิดจากต้นไม้คือ อย่างชมพูทวีปเราเองก็มีต้นไม้ประจำทวีปคือต้นหว้าใช่ไหมเอ่ย ต้นหว้ายุคต้นกัปนี่ออกลูกมาเนี่ยเป็นทองคำนะที่เขาเรียกว่าทองชมพูนุชเคยได้ยินไหมนั่นแหละก็คือทองที่มาจากต้นหว้า ต้นหว้าศัพท์พุทธศาสนาเรียกว่าต้นชมพู่อ่ะชมพูทวีปไง ทองชมพูนุชเนี่ยนั่นคือ ทองแต่ต้นกัปเลยเกิดจากต้นไม้ไม่น่าเชื่อนะ ถ้ามียุคนี้แล้วก็หาต้นหว้าแบบนี้มาปลูกสักต้นสองต้นน่าจะดีเหมือนกันนะออกลูกเป็นทองแล้วก็ทางจะรวยกันทีเดียวแหละแล้วก็มีเรื่องเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวเรื่องทองอีกว่าทองที่เราเห็นกันในโลกปัจจุบันเนี่ยจริงๆแหล่งใหญ่จริงๆอยู่ในน้ำนะอยู่ในมหาสมุทรนี่แหละแต่ว่ามันเจือจางมาก จะเอาน้ำในมหาสมุทรมาสกัดระเหยเอาทองเนี่ยมันก็ไม่คุ้มแต่รวมจริงๆแล้วแหล่งทองจริงๆอยู่ในน้ำในมหาสมุทรแล้วทองที่เราเองขุดค้นขึ้นมาใช้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามี2แบบที่เราได้ข่าวมีชาวบ้านตื่นทองกันอย่างในอเมริกาแคลิฟอร์เนียเกิดขึ้นมาตะวันตกเจริญขึ้นมาได้ก็เพราะการตื่นทองในแคลิฟอร์เนียนี่นะ หรือบ้านเราเดี๋ยวก็มีกระแสพบทองที่นั่นคนก็แห่ไปเป็นหมื่นเลยไปขุดทอง ก็ไปขุดดินแล้วมาล่อนใช่ไหมเอ่ยเราจะเห็นกันเนี่ยเอาประหลอดมาจับทองรวมกันบ้างแล้วมีพ่อค้ามารอรับซื้อเนี่ยอันนั้นถือเป็นทองผิวดินยังไม่ใช่แหล่งทองใหญ่จริงๆแหล่งทองใหญ่ของโลกที่เขาทำเหมืองทองขนาดใหญ่เนี่ยเป็นทองใต้ดินลึกลงไปบางทีขุดลึกเป็นกิโลเลยนะ ในแอฟริกาใต้ที่เป็นเหมืองทองใหญ่เนี่ยขุดลึกไปเป็นกิโลกิโล ยิ่งลึกมันยิ่งร้อนไง ต้องสร้างแอร์เนี่ยแล้วอัดอากาศลงไปขนาดใหญ่เพื่อให้คนงานเหมืองเนี่ยลงไปแล้วอยู่ได้ แต่ทองใต้ดินขุดมาแล้วเนี่ยไม่เห็นเป็นทองหรอกนะ เห็นเป็นดินอย่างนี้แหละเพราะมันอยู่ในลักษณะเป็นสารประกอบอยู่จะสามารถทำเป็นทองมาใช้ได้เนี่ยต้องเอาดินเหล่านั้นมาเรียกว่าผ่านกระบวนการ แล้วก็มีไซยาไนด์ด้วยนะไซยาไนด์ที่ว่าเป็นยาพิษแรงๆนี่แหละจะมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนสารประกอบทองคำ ให้มัน เกิดสภาพเป็นทองคำขึ้นมาได้เอาไซยาไนด์เข้าไปช่วยจับทองเหล่านี้ขึ้นมา อันนี้คือแหล่งทองใหญ่จริงๆของโลกมาอย่างนี้แล้วถามว่าทองผิวดินที่เห็นเป็นทองทองมันมายังไงกันนะเขาสันนิษฐานอย่างนี้นะว่า อาจจะเกิดจากพืชเช่นเราปลูกต้นมันเราก็รู้นี่ใช่ไหมว่าใบมันมีไซยาไนด์ผสมอยู่นะรากมันก็มีเหมือนกัน คราวนี้พอปลูกนานเข้าโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็ผ่านเวลาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีไซยาไนด์จากรากพืชเหล่านี้มันลงมาในดินแล้วมันเลยเกิดการไปดึงเอาสารประกอบทองคำในดินมารวมตัวเข้าเกิดเป็นเม็ดทองบ้างบางทีเป็นก้อนหนักเป็นกิโลกิโลก็มีนะแล้วถ้าเกิดที่ไหนคนมีศีลมีธรรมอยู่ในบุญกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวรัตนชาติทองไหลก็จะรวมกันเข้ามาอย่างนั้นได้อีกเหมือนกันมีเรื่อง อานุภาพแห่งบุญที่น่าสนใจก็คือเรื่องของชฎิลเศรษฐีชฎิลเศรษฐีเนี่ยนะประวัติการเกิดของท่านแปลกเป็นเศรษฐีที่เกิดในครั้งพุทธกาลคือมีลูกสาวเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยสวยมากพ่อหวงเลยเอาลูกไปขังไว้ชั้น7ของยอดปราสาทกลัวหนุ่มมาเห็นเข้าจะถูกใจลูกสาวเศรษฐียุ่งมนยิ่งเหงาเผอิญมีวิทยาธรเหาะมาถูกใจกันก็เลย อยู่ร่วมกันแล้วก็ท้องพอท้องปั๊บเนี่ยกลัวพ่อจะรู้แอบแอบอยู่นะพอคลอดปั๊บให้นางทาสีเนี่ยใส่ภาชนะแล้วไปลอยน้ำคราวนี้พอลอยไปตามน้ำปั๊บปรากฏว่ามีหญิงสองคนเล่นน้ำเพื่อนกัน พอเห็นภาชนะลอยมาปั๊บก็โอ้ภาชนะสวยจังเลยหญิงคนแรกก็บอกภาชนะนั้นของฉันอีกคนบอกของในภาชนะของฉันพอมาเจอเข้าอ้าวเจอเด็กน่ารักเนี่ยหญิงที่ต้องการของในภาชนะก็เลยได้ไปทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งให้พระราชาตัดสินนะก็ได้เด็กไป แล้วก็หญิงคนนั้นเป็นอุปถายิกาของพระมหากัจจยนะด้วยก็ตั้งใจเลี้ยงโตแล้วจะให้บวชเณรในใจเป็นกุศลนะตั้งชื่อว่าชฎิลพอ7 ขวบไปถวายพระมหากัจจยนะให้จะให้บวชเณร แต่ท่านเองเห็นด้วยญาณทัศนะว่าเด็กนี้มีบุญ ยังไม่ใช่เวลาบวชตอนนี้ ท่านก็เลยเอาไปฝากอุบาสกอีกคนที่เป็นลูกศิษย์ตัวเองเอาไว้อุบาสกก็รักเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมวันหนึ่งอุบาสกนั้นไปทำธุระข้างนอก ก็บอกให้ ชฎิลเนี่ยหนุ่มชฎิลนะหนุ่มน้อยชฎิลเนี่ยช่วยดูแลของเพราะมีของที่ค้างสต็อก12 ปีขายไม่ออกกองอยู่ในสต็อกนั่นแหละปรากฏว่าพอให้หนุ่มชฎิลเฝ้าเท่านั้นเองด้วยอานุภาพแห่งบุญวันเดียวลูกค้าไหลมาเทมาของหมดเกลี้ยงทั้งสต็อกเลยพอพ่อกลับมาถึงปั๊บเห็นของไม่มีเหลือเลยตกใจบอกชฎิลเจ้าทำยังไงทำของเสียหายหมดเลย ชฎิลบอกไม่ใช่มีคนมาซื้อหมดเลยเนี่ยทรัพย์อยู่ที่นี่พ่อรู้เลยว่า ชฎิลนี้แหละเป็นคนมีบุญ เลยยกลูกสาวตัวเองลูกสาวแท้ๆยกให้แต่งงานแล้วก็สร้างคฤหาสน์ให้อยู่พอหนุ่มชฎิลก้าวเท้าเข้าคฤหาสน์แตะ ก้าวแรกเท่านั้นเอง มีภูเขาทองคำผุดขึ้นหลังบ้านเนี่ย สูง 40 เมตรนะ80 ศอกเนี่ย แล้วมีจอบเพชรเกิดขึ้นด้วย ต้องการทองคำเอาจอบไปตักมาได้เลย คนอื่นตักไม่ได้นะแต่ชฎิลเศรษฐีตักได้เพราะเป็นเจ้าของบุญ คนก็แตกตื่นทั้งเมืองพระราชาพอทราบก็เลยตั้ง หนุ่มชฎิลให้กลายเป็นเศรษฐีเศรษฐีสมัยก่อนเหมือนตำแหน่งรัฐมนตรีคลังประจำเมืองนะมีตาตั้งเลยเนี่ยจะต้องเข้าเฝ้าพระราชาด้วยเพราะคุมเศรษฐกิจของเมืองอยู่ต่อมามีลูกชาย3คน แล้วก็วันหนึ่งก็เกิดศรัทธา จึงสละทรัพย์ทั้งหมดแล้วก็ออกบวชตอนจะยกมรดกให้ลูกคนโตไปตักเอาจอบเพชรตักไม่ได้ลูกคนกลางก็ตักไม่ได้แต่พอลูกคนเล็กปั๊บตักได้สบายๆจึงยกมรดกทั้งหมดให้กับลูกคนเล็กแล้วบอกลูกคนโตลูกคนกลางว่าต้องการทรัพย์เมื่อไหร่ก็ไปขอลูกคนเล็กก็แล้วกัน ทุกอย่างมีเหตุมีที่มาทั้งนั้นออกบวชแล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมไม่นาน ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ถามว่าชฎิลเศรษฐีไปทำบุญทำกรรมอะไรมาทำไมรวยขนาดนี้มีภูเขาทองคำผุดหลังบ้านแล้วขณะเดียวกันถูกลอยน้ำเนี่ยเพราะอะไรคือพบในอดีตสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธันดรที่แล้วนี่นะก็ยุคเดียวกับสมัยพระราชาองค์ที่ออกบวชนั่นแหละมหาชนสร้างเจดีย์บูชาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระอรหันต์รูปหนึ่ง ไปดูการสร้างเจดีย์เห็นเอ๊ะมุมนึงทำไมมันยังขาดอยู่ถามชาวบ้านเพราะอะไรชาวบ้านบอกว่ายังขาดทองคำอยู่ทองมันไม่พอพระอรหันต์เลยบอกรับเป็นภาระเดี๋ยวรับเป็นภาระเอง แล้วเข้าไปในเมืองไปบอกช่างทองคนหนึ่งว่าเขาสร้างเจดีย์บูชาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นะยังขาดทองอยู่หน่อยพูดง่ายไปบอกบุญทองนั่นเองเนี่ยแต่ปรากฏว่าเศรษฐีที่เป็นช่างทองเนี่ยกำลังทะเลาะกับภรรยา ดุด่าว่ากล่าวอารมณ์กำลังเสียบูดบึ้งเลยเนี่ย พอพระมาบอกบุญพระอรหันต์ด้วยนะทำไงรู้ไหม หันกลับเนี่ยแวดใส่เลยให้เอาพระศาสดาของท่านไปลอยน้ำซะเถอะพูดง่ายๆบอกบุญผิดจังหวะเลยนะภรรยาตกใจบอกพี่พี่โกรธฉันพี่ก็ดุฉันสิว่าฉันดุฉันยังไงก็ได้ทำไมไปพูดพาดพิงพระบรมศาสดาเล่าเดี๋ยวทำกรรมหนักพ่อบ้านนึกได้ตกใจกราบพระอรหันต์บอกว่าจะทำไงดีถึงจะล้างกรรมนี้ได้เนี่ยพระอรหันต์บอกว่า ให้ไปทำหม้อดอกไม้ทองคำ3หม้อนะ ไปบรรจุในเจดีย์และไปกราบขอขมากับพุทธเจ้ากันละกันช่างทองเลยรีบมาทำ ชวนลูกชายคนโตมาช่วยลูกบอกฉันไม่ได้ว่าสมัยพ่อว่าพ่อทำเอง ชวนลูกคนกลางลูกคนกลางก็ไม่เล่นด้วยเหมือนกันก็เลยมาชวนลูกคนเล็กมาช่วย ลูกคนเล็กบอกภาระของพ่อก็เป็นภาระของฉันมาช่วยทำเสร็จเรียบร้อยก็ไปกราบขอขมากับพระเจดีย์ของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าบุพกรรมนั่นเองเนี่ย เกิดมากี่ชาติกี่ชาติถูกเขาลอยน้ำทุกชาติเลยแม้ในชาติสุดท้าย ก็ต้องถูกเอาไปลอยน้ำเพราะคำที่เปล่งวาจาล่วงเกินผู้ทรงคุณอันประเสริฐคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แค่พูดด้วยอารมณ์โกรธชั่ววูบนะ เอาพระศาสนาของท่านไปลอยน้ำเถอะ แค่นั้นเองเนี่ยวิบากกรรมตามมาขนาดนี้ นี่ขนาดสำนึกผิดขอขมาแล้วนะ ถ้าไม่ขอขมาแล้วก็ลงมหานรกแน่นอนงั้นกับผู้ที่ทรงคุณสูงเนี่ยน่ากลัวมาก ใครไปล่วงเกินเขาแล้วแล้วก็แบกบาปไปเนี่ยไม่คุ้มเลยจริงๆ อย่าเด็ดขาดเลยนะ แต่ว่าด้วยการที่ได้คิดแล้วตั้งใจบูชาขอขมาโทษเนี่ยด้วยหม้อดอกไม้ทองคำ3หม้อนี่เอง มาเกิดแล้วเนี่ยภูเขาทองคำผุดขึ้นคู่บุญ ลูกคนโตคนกลางไม่ช่วยตัวเองอดไม่ได้ ขุดยังไงก็ไม่เข้า แต่ลูกคนเล็กช่วยด้วย รับมรดกสืบทอดไปได้ เราเห็นไหมว่าบุญใครบุญมัน ใครสร้าง บุญสร้างกรรมอะไรไว้ก็จะต้องรับผลแห่งวิบากนั้น เพราะฉะนั้นอุทาหรณ์เรื่องนี้เนี่ย พวกเราทั้งหลายนะ มีโอกาสในการสร้างบุญใหญ่ บูชาผู้ที่มีคุณสูงเนี่ยให้ตั้งใจทำเถอะ เราทำบุญเนี่ยได้หลายชั้นทีเดียว จะทำให้เราเองเป็นมหาเศรษฐี มีสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักพร่อง ตลอดไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม เจริญพร